รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐาน ทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนนอกรั้วกับดิฉันแอมสุริพรงามแต้มศรีค่ะคุณผู้ชมคะการสร้างนิสัยรักการอ่านนั้นนะคะถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาตนเองและสังคมนั่นเองค่ะและวันนี้นะคะแอมก็มาอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งที่นี่นะคะก็มีกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการรักการอ่านที่หลากหลายนั่นเองและก็น่าสนใจมากๆส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันได้กับรายการของเราในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้แอมก็ได้นั่งอยู่กับผู้ที่นะมีส่วนร่วมในการผลักดันกับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้เกิดเป็นรูปธรรมแล้วก็ลงสู่ชุมชนนั่นเองค่ะสำหรับท่านแรกนะคะท่านครูกศนนะคะตำบลสันผักหวานค่ะคุณสุรัศวดีสุวรรณพงษ์นั่นเองนะคะแล้วก็ครูกศนตำบลน้ำแพร่ค่ะคุณเดือนฉายแต้มมากและอีกหนึ่งท่านนะคะครูกศนตำบลหนองควายคุณเอกชัยจันคำค่ะสวัสดีทั้งสามท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าในส่วนของอำเภอหางดงเนี่ยได้มีกิจกรรมรักการอ่านที่หลากหลายมากๆเลยอย่างเช่นมีกิจกรรมอะไรบ้างคะคุณครูใหม่ก่อนเลยค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมของกศนอำเภอหางดงของเรานะคะกิจกรรมแรกก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับหนึ่งเดือนหนึ่งเล่มโปรดค่ะ
ค่ะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ครูกศนทุกตำบลนะคะให้นักศึกษาของตำบลแต่ละตำบลเนี่ยได้อ่านกิจกรรม
ค่ะ อืม
โดยที่นักศึกษาจะเป็นคนเลือกหนังสือเองที่ชอบ
อ๋อก็คือใครชอบอะไรก็เลือกขึ้นมาเองเลยอ๋อ
ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วก็ลงในบันทึกที่ครูแจกให้นะคะเอ่อหนึ่งเดือนเราจะมีบันทึกหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะ อืม หนึ่งเล่มที่เราอ่านหนึ่งครั้งอืมคืออะไรก็ได้แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราชอบจริงๆบันทึกลงมาอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นหนังสือเรียนหนังสืออ่านนอกเวลาก็ได้ซึ่ง
ค่ะ อืม
ภายในกศนตำบลของเราจะมีหนังสือไว้บริการอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ นะคะ ก็นี่คือหนึ่งกิจกรรมของเรา แล้วตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเรายังยังให้นักศึกษาได้ได้ทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะสำหรับนักศึกษาก็จะมีการจัดร่วมกันจัดมุมส่งเสริมการอ่าน
อ๋อ มีมุมส่งเสริมการอ่านด้วย
ค่ะ ซึ่งมุมส่งเสริมการอ่านนี้จะมีทั้งในกศนตำบลแล้วก็เป็นหน่วยงานของเครือข่ายในพื้นที่เช่นเทศบาล
ค่ะ อืม อืม
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งในส่วนนี้นักศึกษาจะมีชั่วโมงในการทำกิจกรรมหรือว่าเรียกว่ากพชด้วยค่ะ
อ๋ อค่ะ กปชนี่จะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องยังไงบ้าง
ค่ะคือนักศึกษาจะร่วมกันประชาสัมพันธ์รับสมัครหนังสือที่ที่เขาไม่ได้อ่านแล้วค่ะเพื่อลงในชุมชนใช่ค่ะรับบริจาค
อ๋อ ค่ะเหมือนรับบริจาคงี้ใช่ไหมคะอืม
เพื่อลงในชุมชนแล้วก็นำไปจัดสรรกับมุมส่งเสริมการอ่านที่เราจัดไว้ค่ะ
ค่ะ แต่ละจุด อืม ก็นักศึกษาจะเป็นคนคัดเอง
ค่ะ
หามาเองเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ร่วมกันบริจาคตามหมู่บ้านที่นักศึกษาอาศัยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วตรงนี้เนี่ยนักศึกษาให้ความสนใจกับเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะก็ให้ความร่วมมือนะคะเพราะว่านักศึกษาเองก็มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้วยแล้วก็
ค่ะ อืม
แล้วก็มีส่วนร่วมเหมือนกับว่าเป็นตัวแทน
ค่ะ
ค่ะเป็นตัวแทนของชุมชนที่ร่วมกันบริจาคหนังสือรวมถึงถ่ายทอดด้วยว่าอ่านเรื่องอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะได้ประโยชน์อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วกับกิจกรรมมุมมุมหนังสือใช่ไหมคะแต่ละมุมเนี่ยเอ่ออาจารย์คิดว่าชุมชนหรือว่าท่านอื่นๆจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างไหมคะ
ค่ะมุมหนังสือ ค่ะคิดว่าได้ประโยชน์มากนะคะเพราะว่ามุมส่งเสริมการอ่านทำให้ประชาชนในพื้นที่สามารถเข้าถึง
ค่ะ
ได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืมเหมือนบางคนนี่แบบเอาเอาตรงๆเลย
ค่ะ
บางทีก็ไม่ค่อยสนใจแล้วในเรื่องของการอ่านเพราะว่ามันต้องใช้เวลาบางคนนี่แทบจะอ่านกันไม่ค่อยไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าอยากอ่านแล้วพื้นที่ไกลอย่างเงี้ยค่ะจุดบริการการอ่านไกลเพราะฉะนั้น
ค่ะ อาใช่ อืม
กิจกรรมในส่วนนี้ก็จะทำให้กลุ่มเป้าหมายในชุมชนสามารถเข้าถึงการอ่านได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อ๋อ
รวมถึงเครือข่ายในพื้นที่นะคะก็ให้ความสนใจในเรื่องของการนำหนังสือมาให้รวมถึงการประชาสัมพันธ์ว่าสามารถยืมฟรีได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา ก็เจาะแต่ละจุดนี่คือสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
จะต้องเป็นแหล่งที่มีชุมชนไปทั้งนั้นเลยอา
ค่ะส่วนมากจะเป็นแหล่งที่อย่างเทศบาลก็จะมีประชาชนในพื้นที่มาใช้บริการอย่างเงี้ยค่ะระหว่างรอใช้บริการก็สามารถนำหนังสือมาหยิบอ่านได้
ค่ะ อืม โอ้โฮนะคะนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกใช่ไหมคะคุณครูเก๋คะ
ค่ะ
มีค่ะ
ค่ะอะไรบ้างคะ
กศนหางดงของเราก็ส่งเสริมกิจกรรมในเรื่อง หนึ่งร้อยเล่มดีสู่ตำบล
หนึ่งอ๋อ เป็นยังไงคะกิจกรรมนี้
ค่ะ คือทางกศนอำเภอของเรานะคะจะจัดหนังสือให้เนาะตำบลละหนึ่งร้อยเล่ม
ค่ะ อา หนึ่งร้อยเล่มต่อตำบลค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะหมุนเวียนกันค่ะ
อ๋อก็คือหมุน
เดือนละ
อา
เดือนละหนึ่งร้อยเล่ม
อืม
อย่างตำบลน้ำแพร่เสร็จจะไปหาครูใหม่ต่อ
อา
ก็ไปตำบลสันเอาหนึ่งร้อยเล่มของตำบลน้ำแพร่
ค่ะ ไปหมุนเวียนอีกตำบลหนึ่งอืม
ค่ะไปให้สันผักหวานก็จะหมุนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทุกตำบลก็จะได้อ่านหนังสือหนึ่งร้อยเล่มของเราเนี่ยโดยทั่วถึงกัน
อา
นะคะ
แล้วกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเขาให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนคะครูเก๋
เท่าที่สอบถามผู้ใช้บริการเนาะเขาก็ได้หนังสือคือไม่ซ้ำไงคะหนังสือจะเปลี่ยนใหม่มาตลอดทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้ความสนใจทั้งนักเรียนแล้วก็ประชาชนทั่วไปรวมถึงผู้มารับบริการทั่วไปค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ หนังสือนี่คือมีหลายประเภทไหมคะ
มีหลายประเภทค่ะ
อืมแบบ
มีตั้งแต่ของเด็กเนาะ
อ่าค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
อา เน้นเลยตรงนี้ค่ะ
ธรรมะก็มีค่ะมีหลากหลาย
อืมผู้สูงวัยก็อ่านได้ เด็กก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
คือได้ทุกวัยเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้มีกิจกรรมอะไรเพิ่ม
กิจกรรมที่เราทำกันเป็นประจำทุกเดือนเราเรียกว่ากิจกรรมอำเภอเคลื่อนที่นะคะ
ค่ะ อ๋อเป็นยังไงคะน่าสนใจมาก
อำเภอเคลื่อนที่เนี่ยก็จะเป็นการรวมเอาของทุกทุกภาคส่วน
ค่ะ อา
ของหน่วยงานราชการของอำเภอหางดงนะคะไปจัดรวมกัน
อืม
กำหนดให้เดือนละหนึ่งตำบล
หนึ่งตำบล
อำเภอหางดงของเรามีอยู่สิบเอ็ดตำบลนะคะ
ค่ะ
ก็จะหมุนเวียนกันไปเดือนละตำบล
อืม
โดยแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็จะให้บริการประชาชนโดยใช้หน่วยงานของตัวเองนะคะ
ค่ะ
อย่างของกศนของเราก็จะไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน
อา อืมเหมือนคุณครูทุกท่านนี่ลงพื้นที่ด้วยหรือเปล่าคะใช่
นะคะ ใช่ค่ะใช่
อ๋อลงด้วยเหมือนกันเลยคุณครูเก๋ก็จะไปประจำแต่ละจุดเลยเหมือนกันเหรอคะหรือว่า
อย่างเดือนนี้
อา
อำเภอเคลื่อนที่มินิแทมแพร่
ค่ะ อา
ค่ะครูของอำเภอหางดงก็จะไปช่วยกันค่ะจัดกิจกรรมส่งเสริมืการอ่านนะคะ
อ ม คือไม่ได้ว่าแยกว่าใครจะต้องอยู่ตำบลของตัวเองคือสามารถหมุนเวียนไปช่วยเหลือกันได้อื
ได้ค่ะช่วยกันค่ะ
มนะคะแล้วเอ่อได้อะไรตอบรับจากตรงนี้บ้างคะครูเก๋คะ
ก็จะมีประชาชนทุกเพศทุกวัยนะคะวันนั้นคือคนจะมาใช้บริการเยอะมากเพราะว่ามีทั้งที่ดินเกษตรอะไรเนาะหน่วยงานราชการของเรานะคะก็จะมีผู้คนมากมายหลากหลายก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์กศนไปในตัวด้วยนะคะว่าเรามีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะ
ค่ะ อา อืม ค่ะ อ๋อเหมือนได้ประชาสัมพันธ์ให้กศนเนี่ยนะมีส่วนร่วมตรงนี้ไปในตัวนั่นเอง
ให้คนรู้จักกศนเยอะขึ้นนะคะ
ช่วงแรกๆเนี่ยเรามีอุปสรรคตรงนี้บ้างไหมคะที่แบบประชาชนไม่ค่อยให้ความร่วมมือคงคิดว่าอะไรจะมานั่งอ่านหนังสือกันทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุปสรรคก็ จะมีในเรื่องของสภาพอากาศมากกว่าค่ะที่ว่า
อ๋อทำไมคะ
วันนั้นจะไปจัดกิจกรรมละ
อืม
ฟ้าฝนไม่เป็นใจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าค่ะแต่เรื่อง
อา ค่ะ อ๋อ
แต่เรื่องการคนเข้ามาใช้บริการเนี่ยส่วนมากเห็นปุ๊บ
มาเลย
ก็จะก็จะมา
โอ้นี่นี่ยังเห็นได้นะว่าเขายังให้ความสนใจกับเรื่องการอ่านนะ
ด้วย ค่ะแล้วเราก็เชิญชวนแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในหน้างานด้วยเนาะว่ามีเรามาส่งเสริมการอ่านตรงนี้นะอยู่จุดนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา นะคะอันนี้เหมือนกับคุณครูก็ได้ความรู้จากตรงนี้ไปด้วยหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะเป็นการได้ความรู้ด้วย
อืมเหมือนพอชุมชนได้มาอ่านตรงนี้ก็แลกเปลี่ยนกันแชร์กันว่าใครอ่านเรื่องไหนมาแชร์กันเรื่องนี้อย่างงี้มีไหมคะอาจารย์
จะมีในส่วนระดับของตำบลนะคะค่ะ
อ๋อ
ถ้าส่งถ้าในส่วนที่ไปจัดงานของอำเภอเคลื่อนที่นี่ก็จะจะอ่านกันตรงนั้นแล้วก็จะมีการบันทึกว่าผู้มาเข้าใช้บริการอ่านเนี้ยมีจำนวนกี่คนในวันนั้นในครั้งนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
บันทึก อา อ๋อ นะคะ นี่ก็เป็นอีกสองกิจกรรมนะคะแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่หลากหลายอีกมากเลยครูตีคะครูตีเนี่ยรับผิดชอบกิจกรรมส่วนไหนคะ
ครับสำหรับผมเนี่ยผมจะรับผิดชอบในกิจกรรมของเกี่ยวกับเรื่องชุมชนต้นแบบรักการอ่าน
อา เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมขอเท้าความที่มาที่ไปแป๊บหนึ่งเนาะ
ได้ค่ะค่ะ
คืออย่างนี้ครับสำนักงานกศนจังหวัดมีนโยบายให้ลงมาถึงอำเภอให้เลือกหมู่บ้าน
อา ค่ะ อืม
แต่ละตำบลของอำเภอหางดง
อืม
ซึ่งมีสิบเอ็ดตำบล ให้เลือกมาหนึ่งตำบลให้เป็น เขาเรียกว่าเป็นต้นแบบ
ต้นแบบ อ่า
ต้นแบบในในหมู่บ้านส่งเสริมรักการอ่าน
ค่ะ
ครับคณะครูกับท่านผอข้าราชการในในส่วนสำนักงานของอำเภอครับก็ได้ประชุมกัน แล้วก็โหวตกันคัดเลือกมา
อ่า
คือแบบ ตำบลใครเด่นมีอะไรบ้างเด่นบ้างก็ให้มาแชร์กัน
อื
ให้มาคัดเลือกกันแล้วก็มีการโหวต
ม อืม
ซึ่ง ตำบลหนองควายก็ได้รับ
ว้าวนะคะค่ะโอ้โห
ได้รับโหวตมา อ่า อ่าแล้วก็เลือกที่บ้านเหมืองกรุง
ค่ะ
บ้านเหมืองกรุงเนี่ย มันจะมีอ่าเขาเรียกว่ามีสภาพแวดล้อม ถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราเราจะเห็นชุมชนเนี่ยหรือว่าบ้านแต่ละหลังนะติดกันไม่มีรั้วเลย
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็ ผมลองลงพื้นที่แล้วแล้วก็ มีคนชอบอ่านหนังสือกันเยอะแต่
อืม
หนังสือตรงเนี้ยเรายังเข้าไม่ถึงเราก็จัดืกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาตามนโยตามนโยบายนะครับ
อ ม ก็เรียกว่าหนังสือยังไม่มีความหลากหลายมากพออื
ใช่ถูกต้องครับ
ม
เราก็เปิดตัวชุมชนในวันที่หกกันยา
ค่ะ
ในในวันที่ในวันที่เราเปิดนะเราก็จะมี มีพิธีพิธีการต่างๆนะครับก็เหมือนกันทั่วไปแต่ใครหมายคือเราคนที่มาร่วมงานเนี่ยจะต้องเอาหนังสือมาคนละหนึ่งเล่มเป็นค่าเข้างาน
ค่ะ อืม อ๋อจริงๆนี่ทุกที่อาจจะมีเสียค่าเข้าเป็นเงินเป็นอะไรแบบนี้แต่ที่นี่เอาหนังสือมาเป็นค่าเข้างานน่าเก๋จังค่ะ
ใช่ครับ ครับแต่ที่หนังสือครับ ครับผมบังคับให้หนังสือเข้าเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็เราเราก็จัดตั้งห้องสมุดชุมชนในตรงนั้นเลยในวันนั้นมีการทอดผ้าป่าด้วย
ค่ะ อ่า
มีการเล่านิทานมีการประกวดโครงงานมีกิจกรรมหลายๆอย่าง
อ่า
แล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้กิจกรรมไม่เราไม่ได้แค่เปิดแล้วก็เอาไว้ตรงนั้น
ค่ะ
เราก็ทุกวันเสาร์ ของแต่ละเดือนเดือนเราจัดหนึ่งครั้งหนึ่งวันเสาร์ก็มารวมตัวกัน
อืม
แล้วก็มีกิจกรรมที่สอดแทรกเข้าไปอีกคือ
โอ้
คือวันทุกวันเสาร์เนี่ยถ้าครบหนึ่งเดือนละเราก็มาปั่นจักรยานปั่นจักรยานแล้วก็ หาแหล่งเรียนรู้ตางๆ
อื่ มเพิ่มเติมอื
ในนี้ครับเพิ่มเติม
ม
ครับ แล้วก็มีกิจกรรมการเล่านิทานการประกวดเล่านิทานก็ในหมู่บ้านก็จัดกันเฮสนุกสนานเฮฮากันเดือนละหนึ่งครั้ง
คือคือเน้นแบบว่าชุมชนเนาะเน้นความเป็นกันเองเนาะเหมือน
ครับ ใช่เป็นกันเอง
เหมือนไม่ได้มานั่งอ่านกันอย่างเดียวแต่มาแชร์กันมาคุยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ถูกต้อง ครับ ก็มีการประกวดอุ้ยสอนหลานพ่องอุ้ยเล่านิทานให้หลานหลานหลานเล่านิทานให้อุ้ยบ้างอย่างเงี้ยครับก็มีกิจกรรมที่หลากหลายกันไปก็ไม่
อ่า แชร์กัน
ก็กิจกรรมตรงนี้ก็ไม่หยุดก็ทำเดือนเราก็ทำไปอย่างเงี้ยครับชาวบ้านก็ได้ได้ความสุขอะไรกันไปอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะแล้วครูตีลงพื้นที่ด้วยหรือเปล่าคะตรงนี้อืมอยู่ตลอดเลย
ลงครับลงไปคุกคีกว่ากว่าจะเราจะจัดกิจกรรมเนี่ยเราก็ต้องไปไปสอบถามไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นเดือนเหมือนกันก็ก็สนุกดีครับผม
อ๋อเหมือนไปประเมินกันก่อนเออนะคะแล้วเราได้ความสุขหรือว่าได้ประโยชน์จากจุดนี้ยังไงบ้างคะที่เราได้ไปลงพื้นที่เลยอะค่ะ
ครับ แน่นอนครับเราเราเรารู้เลยว่าชาวบ้านแต่ละคนแต่ละอย่างเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะอ่า
อ่าเขาชอบอ่านหนังสืออย่างไรอย่างไรอย่างเงี้ยครับเราก็ได้รู้วิถีชีวิตของเขาด้วยเพราะว่า
อื ม อืมอ๋อเหมือนแลกเปลี่ยนกันเลยเนาะนอกจากเราจะนำไปให้ความรู้เขาเราก็ยังได้รับความรู้จากเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิถีชีวิตต่างๆด้วยอ๋อ
ที่ ครับ ถูกต้องครับ ครับผม
สุดยอดเลยนี่ก็คือได้ประโยชน์จากตรงนั้น
ครับ
แล้วชาวบ้านเองนะคะในส่วนของครูตีครูตีคิดว่าชุมชนเนี่ยได้รับอะไรบ้างที่ทางกศนเข้าไปสนับสนุนในส่วนนี้ค่ะ
ส่วนตรงตรงนี้เลยคือห้องสมุดที่เขาอยากได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาอยากได้มากแต่ แต่สมัยแต่ก่อนมันมันยังไม่มีคนเข้าไป
อ่า
อย่างเนี้ยตอนตอนแต่ตอนนี้มีจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะเพราะว่ามันจะเป็น
อืม
หมู่บ้านที่เป็นหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาด้วย
อ๋อมีพวกงานฝีมืออะไรอย่างนี้ด้วยอืม
ครับ ครับผม อ่านักท่องเที่ยวไปก็เข้าไปตรงนั้นก่อนเพราะว่าจะเป็นจุด
ค่ะ เหมือนดึงดูดไปหน่อยหนึ่งอ่าค่ะ
บอกว่า เออครับผม บอกว่าข้อมูลตรงนี้อยู่ตรงไหนตรงไหนบ้างภูมิปัญญาตรงนี้อยู่ตรงไหนบ้างก็ไปศึกษาตรงนั้นได้เลยอย่างเงี้ยครับครับผม
อืม อื มก็เรียกว่าทางชุมชนก็ได้รับประโยชน์จากทางกศนกศนเองก็ได้แลกเปลี่ยนวิถีชีวิตกับชุมชนมาอีกด้วยนั่นเองโอ้โหแล้วมีกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ
ครับผม ครับ
ยังมีอีกหลากหลายเลยใช่ไหมจริงๆแล้วอืมมีเยอะเลยนะคะอย่างที่บอกว่าการส่งเสริมงานในเรื่องของการรักการอ่านเนี่ยค่ะให้ประโยชน์มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนเองส่วนตัวเราเองนะคุณครูที่ลงพื้นที่เราก็ได้มีการแลกเปลี่ยนกันด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็การส่งเสริมรักการอ่านนะคะก็ยังมีการส่งผลต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมไปสู่นะคะกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาตนเองเศรษฐกิจสังคมค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่านะคะในเรื่องของผลลัพธ์และประโยชน์ที่ได้นั้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะและช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณครูไมค์คุณครูเก๋และก็คุณครูตีมากเลยนะคะขอบคุณค่
ครับมีหลากหลาย ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดนะคะที่มีการขยายผลค่ะกับกิจกรรมรักการอ่านให้เกิดผลต่อเนื่องไปสู่กิจกรรมต่างๆแล้วก็ให้เกิดประโยชน์มากมายนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพ่อหลวงด้านในกันดีกว่าค่ะ พ่อหลวงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะทำอะไรอยู่คะเนี่ยโอ้โหด้านหลัง
บสวัสดีครับ ครับ
ลูกประคบเหรอคะอันนี้อ๋อ
ครับ เอ่อตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนนะฮะอ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าจุดส่งเสริมการอ่านของหมู่บ้านนะครับซึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็มีหลายกิจกรรมเลยเมื่อเมื่อสักครู่ค่ะแอมได้มีโอกาสไปคุยกับคุณครูกศนค่ะพ่อหลวงค่ะแล้วก็กิจกรรมการส่งเสริมการอ่านเนี่ยมีเยอะมากมายเลยนะคะแล้วในส่วนนี้มีผลต่อเนื่องสู่การพัฒนาตนเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ ครับผมใช่ครับ ครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการอ่านของทางกศนที่ให้การสนับสนุนของบ้านไร่กองกิ่งนะฮะเราจะสังเกตเห็นว่านี่เป็นหนังสือมีหลายชนิดประเภทนะฮะหลายประเภทมีทั้ง
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
หนังสือพิมพ์ประจำวันมีนิตยสารแล้วก็มีวิชาการด้านล่างนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ทางชาวบ้านเวลามาศึกษาเรียนรู้ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาร่วมกันอ่านนะฮะ
ค่ะ
ศูนย์ตรงนี้จะเป็นการอ่านตามอัธยาศัยฮะแบบมี
อ๋อ
อารมณ์ที่ผสมผสานกันมาออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มานั่งอ่านแล้วก็เพลินๆนะครับบันเทิงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่
ค่ะ อืม
ทางกศนได้ให้การส่งเสริมนะก็จากฐานตรงนี้แหละฮะเพราะว่าเรามีเรื่องของสูตรต่างๆนะครับของการทำลูกประคบอบสมุนไพรนะฮะแล้วก็มีผู้มาเยี่ยมอะไรพวกนี้มันจะมีสูตรหลักการอยู่นะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า อ๋อหน้านี้ก็มีเหมือนกันนะ อ๋อ
ก็จะเป็นสูตรที่เข้ามาทำงานเนาะครับผม
ก็ ค่ะ ก็จดไว้หมดเลยนะคะ
ครับจดได้หมดเลยก็มาสามารถมาทำได้ตรงนี้ก็จะมา
อืม
ประกอบก็คือฐานจากความรู้ตรงนี้เข้ามาส่งเสริมเพราะว่าตรงนี้จะเป็นฐานอาชีพของชุมชนอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ปัจจุบันก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนพอสมควรนะฮะก็ได้ระดับหนึ่งครับ
อื มพ่อหลวงนี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะคะซึ่งต้องบอกว่ามีกิจกรรมตอนนี้ต่อเนื่องมาจากการรักการอ่านนี่หลายกิจกรรมไหมคะ
ครับ เยอะมากครับตอนนี้
อ๋ออย่างเช่นอะไรบ้างคะพ่อหลวง
ฮะก็ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของการแปรรูปสมุนไพร
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเข้ามาร่วมอีกนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ และอาชีพต่างๆก็คือตอนนี้ ภายในชุมชนนี้แล้วก็จะภายในอาคารแห่งนี้ก็จะมีเรื่องของการออกกำลังกาย
ค่ะ มีออกกำลังกายด้วย เห็นมีเครื่องออกกำลังกายด้วย
ครับแล้วก็มี สปาชุมชนตอนนี้เรามีใหม่ล่าสุดนะฮะก็มาจากฐานของการศึกษาตรงนี้เลยแล้วก็จะมีเรื่องของการนวดแผนไทย
โอ้ ครบเลย อืม ค่ะ เออ
ซึ่งปัจจัยหลักๆที่มาที่เราได้จากกศน
ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกกศนมาส่งเสริมของบ้านไร่กงขิงทำให้เรามีวันืนี้ได้ครับ
อ ม พ่อหลวงคิดว่าในการส่งเสริมในเรื่องของการรักการอ่านเนี่ยค่ะทำให้เกิดการพัฒนาคนพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆหรือว่าสังคมในรูปแบบไหนได้บ้าง
ครับ ครับก็มีมิติของบ้านไร่กงขิงนะครับก็คือ
ค่ะ
ฐานของตึกเนี่ยคืออิฐฐานของชีวิตคือการศึกษาเพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยเราก็จะให้ตลอด
อา ค่ะ อืม
การศึกษานี่ไม่จำเป็นต้องเป็นที่สถานที่โรงเรียนแต่เราสามารถที่ศึกษาทุกที่ของหมู่บ้านได้
ค่ะ ได้ทุกที่เลย ทุกที่คือห้องเรียนเหมือนกันหมดเลยอืม
ใช่ครับผมนะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสนใจของชุมชนของบ้านไร่กองขิงก็คือการมาเรียนรู้ตรงนี้นะ
อืมเรียนรู้แล้วก็ได้ในเรื่องของสายอาชีพได้ด้วยนะคะสร้างรายได้อ๋อนะคะและนี่ก็คือนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพได้เลยนะคะแล้วลูกประคบนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าทำแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
ครับ และได้ของอาชีพครับสร้างรายได้ได้ครับตอนนี้ปัจจุบันนะครับผม ครับ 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 เดี๋ยวเชิญชวนเรามีอีกเยอะแยะครับเกี่ยวกับสมุนไพรหรือว่าทางด้าน
อ๋อด้านในด้วย ค่ะ
สุขภาพครับสุขกายสุขใจต้องมาที่มาที่บ้านไร่กองขิงครับ
อืม นี่
ครับผมครับมาครับ
นะคะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าด้านในมีอะไรบ้างที่พ่อหลวงบอกเชิญค่ะ
ครับเชิญครับผมเชิญครับผมเชิญครับ
อ๋อนี่เหรอคะสวัสดีค่ะ
ครับ
แหมแบบว่าเยอะมากจริงเลยค่ะพ่อหลวงคะเรียกได้ว่ามาที่นี่นี่นะคะได้ครบเลยหลากหลายจริงๆค่ะ
ครับ ครับ ครับที่บ้านไร่กองขิงยินดีต้อนรับทุกท่านครับครับ
นะคะ อ่านะคะก็ครบจริงๆค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมคะในเรื่องของการรักการอ่านสำคัญมากๆเลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้พ่อหลวงนะคะเอ่อได้ฝากอะไรถึงสำหรับท่านที่คิดว่าการอ่านเนี่ยอาจจะไม่สำคัญแล้วในปัจจุบันนี้หรือว่าบางคนคิดว่าอื้อหืออายุเยอะละไม่ต้องอ่านกันละนะคะก็ฝากนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ครับจริงๆก็ศูนย์บริการแห่งนี้ก็ต้อนรับทุกท่านนะครับทุกเพศทุกวัยนะครับในการมาส่งเสริมการตรงตรงที่บ้านไร่กองขิงตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็อยากฝากว่าถ้ามาเชียงใหม่ขอให้มาที่บ้านไร่กองขิงมาเที่ยวหมู่บ้านชุมชนเป็นชุมชนรักการอ่านและก็ส่งเสริมทางด้านสุขภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับขอบคุณมาก้ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล ว ค่ะแล้วนะคะค่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณพ่อหลวงมากๆเลยนะคะที่นำมาชมกิจกรรมต่างๆในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดียิ่งครับ ครับสวัสดีครับ
และติดตามรายการนะคะเรียนนอกรั้วกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะคุณผู้ชมวันนี้แอมและพ่อหลวงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ